ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่สี่เก้า เก้าแปดเก้า ครับเลขล่างก็ออก เก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากะเขาอยู่ได้พี่น้องเนาะ นะครับไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อเตรียมก็ได้เห็นอยู่พี่น้อง ครับวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ ครับปู่ไปเน้นที่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าก็มีเก้าเก้าเป็นบ่ครับพี่น้อง ครับเข่าล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับปูเนี่ยเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สามศูนย์สี่ ครับออกเก้าเก้าเข้าเนาะพี่น้อง ฮะเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ให้เบิ่งน้ำกันพี่น้อง วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ศุกร์ที่ยี่สิบ เจ็ดนะครับ
ยายน้องเป็นคนถามที่พญเดียแล้ว หาเลี้ยงคนถือว่าถามหลาย ข่อยไปฝากไว้บาท ให้ฝากเนี่ย คันคันถามเจ้าของข่อยถือว่าบ้านเป็นหมา คนถือว่าเพียได้บาทเห็นฝากเลย ไม่แย่นึงมาเก็บของเขาว่าว่ากระป๋องเฮียทำได้ เห็นว่ามันถึงได้โอ้ข่อยคนนั่งกินของที่บอกว่าเห็นมันเจ้า ผักบัว ข้ามหน้าข้ามหลังฝาที่หน้าวะ มาเห็นน้ำเด้อเนาะนั่งกินเขา นั่งกินเขาที่แล้วเนาะ เขาย่านมันของคนหลาย
ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ
ไม่เรียบร้อย ขโมยหัวจง โดนออกเนาะ ขโมยเงินไปหันโดนออกเงินเบาเงินได้ว่า มันสงสารเนาะจงไว้ให้ มันคือเขาเอาเขาเสียอยู่เยอะมันนางเก็บของข้าวเดียวยางไม่ไม่ ตามแก้วหู ก็นั่งกินเขาเนี่ย ท่านโดนดีขึ้นมา มาซองหาคนหา
ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง
กระเป๋าเงิน โอ้ก็บ้านยางเต็มเลยเจ้ามากกว่านั้นเขาก็แล้วงาน
ครับศูนย์กับสี่
มากกว่าบ้านกินกินข้าวซ่า เขาก็เห็น
ศูนย์กับสี่เน้นที่สี่พี่น้อง ครับชุดวิ่นพี่น้อง
มาเก็บผักหอมข้าวเดียว เก็บผักหอมตำแก้กันทั้งว่าแต่ว่าข้าวเดียวดีใส่ว่าพ่อที่หาการงานอะไรเนี่ยให้มันเลี้ยง
ห้าหกเจ็ด
เขาเป็นยางเรียนหน่อย มากลุ่มหาซองหามันไม่มีไม่เห็นไม่เห็น
ครับ
หลงหมองเรื่องข้าว ทีนี้ขึ้นเนี่ยเขาเลยว่าเดี๋ยวเจ้าหลงหมอง
ครับนี่คือชุดวินนะพี่น้องนะ ครับเบิ่งปูจับคู่นะพี่น้องเนาะ
ขึ้นขึ้นละ ขึ้นขึ้นแล้วนะข้างนอก
ศูนย์ห้า
เอาหันไปหาเนี่ยไปเก็บผักหอม
ศูนย์หก
ตั้งกันตกตัวตามคนที่เขา
ศูนย์เจ็ด
ที่มันยากมาก ที่มีไป
ศูนย์เก้านะครับ
นี่มันรู้ถือขึ้นเนาะ แล้วขนาดนี้ยังไม่มันถือขึ้นเนาะ
สี่สาม
ซุ่มซุ่มจอเขาคือ
สี่ห้า
เนาะไม่เลยไม่เลยจะผ่านเนาะ
สี่หก สี่เจ็ดนะครับ
เขาเนี่ยเขาเรียกว่าหมูลาบเนี่ยลาบครับเก็บเค็ม หมูเดียวตับเค็ม เงินปลาไปเนาะเงินประเทศ สองร้อย สอง
ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อปูเน้นให้
เงิน
ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ห้านะครับ
ยกถุงได้อยู่ เอาอัน เอาอัน บ่ยั่งแล้วยายเขียวถามมือเขาไปซื้อของ
ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะบัดนี้ไม่เด็ก
ของหมูผู
สามตัวน้ำเลยพี่น้องเนอะ
ยายพักอยู่ ยายเขียวเลยถามมายายเอาทำไมมาคอยเนี่ยหมดแล้ว หนา
ครับเลขสามตัวศูนย์สี่เจ็ด
แฮปปี้ดีกันไม่ไล่ไล่
แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า
เอาแต่คำจุฬาที่เรา
หกสี่สาม
ถ้าอยากจังแต่หอดอัน
กันได้พี่น้องเด้อตัวกัน
โอ้เรียกถึง ถึงหอด
ครับตัวกันนะพี่น้องเนาะแปดเก้าแปดศูนย์สามนะครับ
เขาลงหลายมือแล้วคนอื่นเรื่องเตือนเขาตัว สอง แสดงว่าคนมาเปิดถ้าก่อนมันถึงหน่องมั่วมันเอาลง อืมของมันเอง หลายมือแล้วมันเป็นอาทิตย์แล้วมันแม่ถึงงานหลับเป็นอาทิตย์มันก็เอาลง มาแล้วจ้าน้องงัวเห็นไหม
ครับคือเน้นให้พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับสี่เน้นที่สี่ เน้นที่สี่เน้นที่ศูนย์พี่น้องคือเน้นสี่มีแต่สี่หาตัวเดียว นะครับ อ่ะมักชอบกะพิจารณาเมืองเอาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม